จ๊ะเอ๋ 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 อันนี้ตัวอะไรคะ หมีอะคะ อันเนี้ย มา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  หน้าตาน่ารักจังเลยใช่ไหม น่ารักไหม อันนี้ฮารุแปรงฟันหรือยังคะ
นั่น
ยังอะไรแม่แปรงให้แล้ว แม่เท่าไปไหนคะแม่เท่าไปไหนคะ แม่เท่าไปไหนคะ แม่เท่าไปไหนลูก แม่เท่าไปไหนลูก แม่เท่าไปทำงาน ไหนยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆให้กล้องก่อน เก่งเก่งฮารุเก่ง ฮารุเก่งนะ อ่ะเลยอ่ะมาเนี่ย มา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  ไหนยังไม่เห็นหมาเลยนี่น้องหมาน้องหมาน้องหมา หมาน้องหมา <laughs> ฮารุอาบน้ำแล้ว แปรงฟันแล้ว วันนี้แปรงฟันเก่งมากเลย อะไรมันเขี้ยวอีกแล้วเหรอคะ นี่อะไรตัวอะไรคะอูฐไหม อูฐ อ่ะเล่นดนตรีเล่นดนตรี
มามากับกับกับ
กับกับกับ เล่นดนตรีไหม
มามามา มามามา มา กับกับ
ไหนนับ1 ถึง 10เลย
อุด
อูฐอูฐ
อุด
อูฐ ป๊าป๊าทำอะไรอยู่คะ
นั่น
ทำงานเหรอคะ
ห้าหนึ่ง
ทำงาน จับดีๆนะ จับดีๆนะ สวยไหมคะลูกสวยไหมคะ
ก็เร็ว
ฮารุสวยสวยแล้วเหรอคะ
ไม่
<laughs> เอาแม่เปิดดนตรีให้ จับดีๆระวังตกเก้าอี้ ชุดสวยไหมคะ หอมหน่อย หอมหน่อยโอ้เดี๋ยวโดนน้องเดี๋ยวโดนน้องลูกเดี๋ยวโดนน้องเออจะมาด้วยจะมาด้วย โอ้ยจะมาด้วย เดี๋ยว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 โอ้ย <laughs> อย่าโดนน้องนะ นั่งดีๆนั่งดีๆเอาลูกหมาออกก่อนเอาขานั่งดีๆ นี่ จริงจริงจริง จริง <laughs> ใครคะคนนี้ใครคะ
ลายลายลูก
ฮารุ แล้วนี่คนนี้เสื้อของใครคะ
ลายลายลูก
<laughs> แม่ชื่ออะไรคะ
ลายลายลายลูกค่ะ
<laughs> แม่ของฮารุชื่ออะไรคะ
ลายลายอ้ำ
อ้ำ
หอมหอม
หอมหอมหอม หอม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 ใครคะ
หอม หอมหอมหอม
อืมอืม
หอม
อืมจุ๊บจุ๊บป่ะลูกจุ๊บจุ๊บ
หอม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  หอมหอมหอม หอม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  เก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
หอม
จุ๊บจุ๊บ
โอ้
เต็มจอแล้วเต็มจอแล้วไม่เห็นหน้าฮารุแล้ว สวัสดีค่ะสวยๆดิ สวยๆ อันนี้อะไรคะ นี่อะไร ไปไหนแล้ว <laughs>
หอมหอมหอม
หอม
หอม หอมหอม
<laughs>
หอมหอม เก่งเก่ง
เก่งเก่ง ป๊าป๊าฮารุชื่ออะไรคะ เอ พ่อเอ พ่อเอ
หอมหอม หอม
จะหอมหอมอีกแล้วเหรอคะ หอมอีกแล้วโอ้หอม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 
อะไร ให้ ไปอ่ะ
อย่าหมุนอย่าหมุนอย่าหมุนเดี๋ยวไม่ทำให้ไม่ทำให้